สวัสดีครับ มาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในขณะนี้นะครับไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ AVC ครับ 2022 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยการชนะเจ้าภาพอย่างฟิลิปปินส์นะครับ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 25-18 23-25 25-20 และ 25-9 นะครับ ถ้าเกิดใครได้ชมนะครับ บรรยากาศกองเชียร์ในสนามนี้คึกคักสุดๆเลย และก็ทีมชาติไทยก็ผ่านความกดดันในครั้งนี้ได้ นักตบหลายคนนะครับ แกร่งขึ้นแน่นอน และก็พร้อมที่จะไปพบกับทีมชาติจีนในวันนี้เลย ในเวลา 15 นาฬิกานะครับ โดยไทยนะครับก็สลับสับเปลี่ยนส่งผู้เล่นสำรองเข้ามาเพื่อสร้างความมั่นใจ สร้างความเข้าใจในเกมนะให้มีประสิทธิภาพในการโจมตีที่สูงขึ้น โดยธนัชชาสุขสดนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถทำผลงานได้ดีเลยนะครับ เข้ามาเติมเต็มในเกมนี้ทำให้เซตเตอร์อย่างกัปตันผู้นะครับ ได้มีทางเลือกในการจ่ายบอล ซึ่งเป็นจุดเด่นของเธอนะครับ ก็คือเรื่องของความหลากหลายในการเซตเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพิชยาหรือว่าชัชชุอร มีหัตถยาด้วย แล้วก็ยังมีธนัชชาด้วยนะครับ โดยเฉพาะฟิลิปปินส์นี้หลังจากช็อตในเซตที่ 3 นะครับ ที่โดนตัดคะแนนจากการยืนผิดตำแหน่งนะครับ จนทำให้ฟิลิปปินส์นะครับถึงกับเพลี่ยงพล้ำนะครับ แพ้ไทยไปในที่สุด 3-1 เซต หลังจากการแข่งขันนะครับพรพรรณเกิดปราดกัปตันทีมก็ได้กล่าวว่า เรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อแชมป์รายการนี้ เราต้องแข่งขันและฝึกฝนต่อไป และทำงานในความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเรารู้ว่าเราต้องดีขึ้นทุกครั้งนะครับ โดยผู้เล่นของไทยนัดนี้นะครับทำคะแนนได้เยอะมากนะครับขึ้น 2 หลักถึง 4 คนด้วยกัน คนที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับก็คือชัชชุอรโมกศรีครับทำคะแนนได้ถึง 21 คะแนนเลยโอ้ถือว่าสูงมากเลยนะครับ คะแนน 21 คะแนนทำให้ไทยเนี่ยเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศได้นะครับ คนที่ 2 ครับ พิมพิชยากกรำทำได้ 14 คะแนนนะครับ เรื่องของจังหวะการตบนะครับยังไม่เข้าข้อเท่าไหร่ อาจจะเกิดความเหนื่อยล้านะครับทำให้ผลงานนั้นออกมายังไม่เป็นที่ประทับใจยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับ ก็ต้องปรับกันอีกสักเล็กน้อย คนที่ 3 ครับ ธนชาสุขสดนะครับทำคะแนนได้ถึง 12 คะแนนเลยนะครับวันนี้ได้รับโอกาสแล้วก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆสำหรับธนชาเต็มข้อเกือบทุกลูกเลยนะครับ แล้วก็ยังมีลูกบอลแทรกที่ให้เห็นนะครับทำได้ดีเลย ส่วนคนที่ 4 ครับ คัทลีปิ่นสุวรรณนะครับ วันนี้ได้รับโอกาสตั้งแต่ 6 คนแรกเลยนะครับ แล้วก็ทำคะแนนได้ถึง 10 คะแนน เป็นคะแนน 2 หลักถึง 4 คนเลยนะครับทำให้ไทยนะครับเข้าไปเจอจีน จะไปฝากแผลอีกสักแผลให้จีนหรือเปล่านะครับ ต้องรอชมกันในวันที่ 28 สิงหาคม 2565 นะครับ เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ